ก่อนนี้ก่อนนี้ยังปฏิว่า ทำนองสารคามก่อนแม่ห้าง เอ้ย ก่อนแม่ห้างว่าท่านได้มีผัวว่าท่านได้ผัวน้ำเขาจักเทือ ก็เลยสิเว้าสู่พี่น้องฟัง ละผัว เขาเอ๋ย ละใจไว้เมียแล้วขลายคนขล้นเลือน นับได้แสนน้อมือล้านน้อทางสู่ดอกผู้คน สังเวียนนางคันมอมน้องก็คือดังคันเดียวกัน นางว่าทันมีผัว กันแต่นางเอ้ยนอเป็นห่าง คุณพี่เอ๋ยละบอกให้นอนยังข้างผู้ชายได้นั้นจากเถือ ตัวของพี่ห่างเมียสังเวียนนางห่างแต่สู่ผู้เคย เอาความกันเด่นน้อง ห่างที่หนึ่งมานั้นไปห่างอยู่สารคามบ่าวหมอลำคนงามงาม เอ้ยเอ้ย เอ้ย อันดังเดียวพันกันนั้น แล้วคุณพี่เอ๋ยห้างที่สองมานางไปรำกำขอนแก่น นี่ในนางห้างแฟนแสนสุขอังเอาขันเอาห่วงกวางละมึง จนว่านั่งข้างในเจอพวกเขาแก่ไปขออม เลยบ่สมมโนนึกพอเพิ่นนี่โอ้ยคันเมียแล้ว แล้วเพิ่นก็แซวแซวเอาคันจากันนอกนั้นนี่บอกว่าเมียคนนี้นางเลยเอาบ่ได้เลยห่างห่างดอกห่างไปเด่นน้อง ห่างเครื่องนึงนี่จะเกือบปลาได้ไปเป็นคู่ขันร้อนนำข้าวไปรำอยู่เวียงจันทน์ ดอกแค่บุญนอกไปบัง บ่สมหวังเขานั้นมันใจกันเดินนางพ่อแม่นางนะบ่พร้อมผู้ชาย นั้นอยู่ไกลเด่นน้อง คันแม่นอยู่ไกลไกลตาฟังดอกหางเงา น้องคงเอาคันหัวชมตั้งแต่เดิน อันนานแล้ว คุณพี่เอ๋ยนี่มันแก่กันเยินดอกคือเนินใจตาลิง ยิงเลยเป็นแม่ห่างกันห้าม สู้อยู่บ่เศร้า บ่แม่นนั่งขันแกงเราดอกเด้อพี่ดอกคนสวยน้องมันสวยน้อเหลือเกินหากบ่มีเอ้ยน้อผัวสอน ฟังแต่ลำน้อสองห้องทางน้องให้จำฝ่ายด้านมีทหารมากะเว้าอีนางน้องว่าสิเอาเด่นน้อง ทางพ่อแม่คนขันเบาว่าเศร้าก่อนอีนางเอ๋ยว่าลูกเคยข้างในไก่แม่อีนางบ่เห็นหอม เลยว่ายินเอาไม่กะไรวังนางปล่อยไปมาลำซ้ำซอยไปมาหลอดมาคล้องไปกองคนใส่ป่า สังเวียนนางน้องได้นอนกันห่มผ้าหนาวสั่นอยู่ถึงปี บ่มี ไผ ขันมาเลี้ยวแต่อีนางนอเป็นหาง เพื่อหนึ่งไปทางกำเมืองลำปางมาเคียงใน บ่าวผู้ไทยเดินโกมาขอเกี่ยวหวมอีนาง จังแม่นกำนอขาดห่างเป็นตานายขันเอาเรือ เพิ่นมีเมียนอนนำเออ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  ขันอาทำขันมันนี้ เกิดเป็นปี มีแต่แฟนมาห่างบ่มีผัวนำเพิ่นใจน้องเพิ่นอยู่เรื่อยน้องคือแค่ดอกห่างวัง บ่มีท่าที่ยังหวังถึงน้อยามจน คนเลยคนสิบ่สงคำดาดอมมอมอีนางเอ้ยแม่บ่อาย แล้วคุณพี่เอ๋ยขันไผ่ไม้น้องน้องไปนอนน้ำก่อนเสือ อยากเป็นเมียกูว่ากูขันทางนี้ว่าจังใด น้องนี่นาขอเป็นทาสรับใจไปเท่าตัวขันวันตาย ขันพี่ไม้ขันมาเอา มอมีนางไปปิ่นสูง แล้วคิดลงดูทางอายเที่ยวไผ่น้องสอนเสือ เอา บ่เมียกูจังน้อง เออเออเออ ผู้ลำลอง แม่นความแฟนใจ เห็นเอ้ย เด้อไทย เอ่ย เสียงแค้นไปคือบ่ดังจักเม็ดเลย